สวัสดีครับ รายงานความเคลื่อนไหวของสต็อกในสินค้า1รายการนะครับ หากเราอยากจะรู้นะครับว่า สินค้าชนิดหนึ่งเนี่ยมีความเคลื่อนไหวยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ <coughs> รายงานสินค้าคงคลังก่อนนะครับณวันที่ สมมุติว่าเราอยากจะดูนะครับว่า <coughs> ตั้งแต่ <coughs> วันที่1กุมภานะครับไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาเนี่ย สินค้า มีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะครับผมเลือก1กุมภา เวลา 0 นาฬิกานะครับกดนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นสต็อก ทั้งหมดนะครับของสินค้าเมื่อ 1 กุมภาเพราะฉะนั้นผมจะลองดาวน์โหลดมาเป็น Excel ก่อนนะครับกดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก สินค้านะครับผมจะกดตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดมาเป็น Excel นะครับ จากนั้นเนี่ย วันที่ 1 กุมภาเนี่ย จะได้สินค้ามาตามนี้นะครับว่า แต่ละตัวเนี่ยมีอยู่ในสต็อกกี่ชิ้น เราเอามาวางที่ Excel ตรงนี้นะครับ เอามาวางตรงนี้นะครับ สองช่องนี้วางลงไปเลยนะครับจากนั้นนะครับเรามาดูที่การเคลื่อนไหวของสต็อกนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาจาก Excel ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่า 1 กุมภามาจนถึง วัน 1 กุมภาจนถึงสิ้นสุด เดือนกุมภานะครับ รายงานการเคลื่อนย้ายสต็อกนะครับ เราจะเห็น ตัวกรองนะครับ วันที่นะครับ เราเลือก วันที่ ระหว่าง 1 กุมภาถึง เวลา 0 นาฬิกานะครับไปจนถึง29 กุมภานะครับ เวลา 23 นาฬิกานะครับกดนำไปใช้ นี่คือ Stock Move ทั้งหมดของเดือนกุมภา นะครับ เดือนกุมภาเพราะฉะนั้นผมก็ติ๊กตรงนี้นะครับ จะติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ จัด ทำการดำเนินการส่งออกนะครับ แล้วก็ เป็น Excel นะครับ ครับเราเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ เราเลือก Stock Move 1 แล้วเพื่อที่จะ เลือกข้อมูลวันที่ ต้นฉบับ ก็คือใบ หมายเลขใบ invoice ที่จะซื้อหรือว่าหมายเลขใบ invoice ที่ขายนะครับ แล้วก็ชื่อสินค้านะครับ แล้วก็ปริมาณ ตรงนี้นะครับเราเลือกจาก Stock Move ตรงนี้แล้วก็ส่งออกเป็นไฟล์ จากนั้นเราจะได้ Excel ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู Excel ที่ได้นะครับ เราก็จะ Copy มาเลยนะครับ ผมจะ Copy มาเลย Copy มาแล้วก็ มาวางที่ ตรงนี้นะครับ พอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็มาเลือกเลยครับว่า เราจะดูของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จ นะครับ หรือว่าจะดู คอมพิวเตอร์ นะครับ คอมพิวเตอร์ เราก็เลือกได้ว่าตั้งแต่วันที่ 1 กุมภามีความเคลื่อนไหว อะไรมีจัดซื้อเข้ามา 4 ตัวนะครับ เหลือยอดยกมาอยู่ 1จากเข้า 4 ตัวเป็น รวมเป็น 5 ใช่ไหมครับ แล้วก็เซลล์ออกไป 1 เหลือ 4 เซลล์ออกไป 1 เหลือ 3 นะครับ เป็น SO จนกว่า จะมีPO เข้ามาเหลือ 2 PO เข้ามาก็เพิ่มเป็น 3 นะครับ PO นี่ก็คือจัดซื้อเข้า SO นี่คือขายออกนะครับ เราจะเลือกดูสินค้าไหนก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเรา export stock move มา ให้ถูกต้องตามช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็ stock เริ่มต้นเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็เอามาวางใส่ Excel แล้วเราก็สามารถที่จะ ดูความเคลื่อนไหวของสต็อกสินค้าแต่ละชิ้นได้นะครับ ตามนี้ครับผม